อื้อหือกว่าจะข้ามมาได้ ไต่ตึกพวกนี้เพื่อนๆต้องระวังให้ดีนะครับ เอ้า มีของให้เก็บเหรอ อ๋อ มี โอ้ย จะมืดแล้ว จะหกโมงแล้วมั้งเนี่ย อ๋อ ได้เป็น Electric Part นะครับ โอเค อันนี้ไม่เอา โห เอาอีกเหรอเนี่ย ถึงไหมเนี่ย อื้อหือ โอ้ย ถึงนะครับ
Hello, Lance? Can you hear me now?
Locked up. Fucking electrical substation.
เดี๋ยวแจกขนมก่อน
Downtown. There's kids. At the lowest level.
The lowest level of the downtown electrical substation, right, Lance?
อ๋อ Survivor คนนี้นะครับ อุ๊ย อะไรเนี่ ย
Come on, can you hear me?
เออ มันไม่โดน
Infect...
ยู วี lamp ผมเหรอครับ
Infected are coming.
I'm on my way. Hold on.
มันไม่โดน ยู วี lamp ผมแฮะ เอ้า อยู่ข้างบน เอาไป ต้องหาทางปีนขึ้นไปข้างบนนะครับ ลิฟต์แน่นอนเลย นี่นะครับ แล้วก็ขึ้นมานี่เลย ขึ้นไป อ่า โอเค สุดแล้ว อืม แจกขนมให้หน่อย อ๋อ ได้กำไรสองอัน อะไรอ่ะ โอ้ เอาไป เกะกะมากเลยอ่ะ อืม สิ เอาสิเพื่อน ซ่านะ ตายเลย อืม บอกแล้วว่า ยู วี เข้มข้น นี่ปีนมาแล้วนี่ไม่ใช่หรอ อุ้ย อื้อหือ เกือบ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ อึ๊บ โห ฟ้าเริ่มมืดแล้วอะ ไม่ทันแน่เลย ว้าย มืดแล้วนะครับ เนี่ยครับ ทุ่มครึ่งแล้ว เนี่ยเสียงดนตรีอย่างนี้เลยครับ อึ๊บ ฝนตกอีก อืม เยี่ยม เอ๊ะ เหมือนปีนขึ้นมาแล้วไม่ใช่หรอ โอ้ แต่ผ้านี้จริงๆมันก็ลื่นนะครับเพื่อนๆ มันเหมือนผ้าใบอะ มันลื่นนะ มันไม่ใช่มันไม่ลื่น โอ้โห เพื่อนเอ้ย โอ้ย ขอบคุณ จะให้ลุ้นไปถึงไหนเนี่ย ข้างบนอีก พระเจ้าช่วยกล้วยทอด หืม สุดๆเลยอะ โอ้โห เจอที่เซฟโซนนะครับ โชคดี ผมก็นึกว่าจะไม่เจอซะอีก โอเค เดี๋ยวซ่อมแซม อ๋อ ไม่ต้องนะคะ อันนี้เสร็จละ นึกว่าต้องซ่อมแซม เอ่อ เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ นี่มันขยะหรือเนี่ย ทำไมมาไว้บนตึกอ่ะ มันเหม็นเน่ามากเลยอ่ะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเสาอากาศตรงนี้ ต้องขึ้นไปอีก เยี่ยมเลย อันนี้จุดเซฟโซนนะครับ เฮ้ย เนี่ย ต้องไปกระตุ้นเนี่ย อืม กระโดดขึ้นไปสิ อ๋อ ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็นึกว่าขึ้นตรงไหน โอเค โอ้ย ต้องเจาะตรงนี้อีกละ ชอบลืมเปลี่ยน ชอบลืมเปลี่ยนเป็นตัวฮุกนะครับ <laughs> ชอบ ชอบลืมเปลี่ยน บางทีก็อยู่ๆว่าจะปีน ว่าจะปีน เอ้า กดเป็น ยู วี Lamp เฉยเลย เคลี้ยง ยู วี Lamp เฉยเลย แล้วก็ตกลงไปตาย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห ต้องปีนขึ้นไปจริงๆด้วย เก็ตละ เนี่ยครับ ต้องปีนขึ้นมาอย่างนี้เลย โอเค เอ้ย โอ้โห สูงเลยอะ ขาสั่นเลย เล่นเกมนี้นี่แบบบอกไว้เลยนะครับว่า เสียวตกมาก อื้อหือ สุดๆ เดี๋ยวขอเตะอันนี้ออกก่อน เผื่อเวลาเราทำพลาดนะครับ เราจะได้ลงมาได้ โอ้โห สูงๆทั้งนั้นเลย เห็นแล้วเสียวไส้ ต้องรอนะครับ รอกระโดดด้านข้างนี้ เนี่ยครับ รอกระโดดด้านข้างนี้ แล้วก็เปิดเลย โอ้โห กว่าจะขึ้นมาถึง ลำบากเลยนะครับเกมนี้